ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็มีดกบ้างไม่ดกบ้างแต่ก็มีทุกต้นนะคะเพื่อนๆนะ มีทุกต้นนะคะเป็นมะม่วงโชคอนันต์นะคะเดี๋ยวมาดู มาดูพวงนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะต่ำๆเลยเห็นไหมคะ มะม่วงโชคอนันต์นะคะใครปลูกแล้วก็เหมือนกับ มีโชคตลอดปีตลอดไปนะคะเพื่อนๆยามไหน ที่มะม่วงหาไม่ได้ก็ยังมีมะม่วงโชคอนันต์ไว้รอนะคะ มะม่วงอื่นหมดหมดไปแล้วก็ยังมีโชคอนันต์ไว้รอเนาะ นะให้เพื่อนๆดูนะคะ ในสวนของพี่กันตรีเองนะคะ นี่ก็สวยนะคะผิวพรรณดีนะคะ ผิวพรรณดีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรสักอย่างเลยนะ มาดูต้นนี้อีกนะคะนี่ก็โชคอนันต์นะคะโชคอนันต์เหมือนกันนะคะ ยังไม่แก่นะเพื่อนๆนะยังไม่แก่นะคะ โชคอนันต์นั้นจะใช้ทั้งดิบกินดิบก็ได้นะคะกินสุกก็ได้ กินดิบก็อร่อยนะคะเนาะยำก็อร่อย เป็นมะม่วงที่มีเนื้อแข็งนะคะแล้วก็ดองก็อร่อยนะคะส่งโรงดอง ทำเป็นมะม่วงดองก็อร่อย นะเพื่อนๆดูนะคะอันนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์ในสวนของพี่กันตรีนะคะ ใครปลูกโชคอนันต์แล้วก็เหมือนมีโชคตลอดนะคะเนาะ ก็คือออกให้เราตลอดนะมันไม่เรื่องมากด้วย ไม่ต้องมียาไม่ต้องดึงอะไรมันก็ออก นะคะไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ต้องอะไรเขาจะมีภูมิ ภูมิคุ้มกัน ภูมิต้านทานในตัวเขาเองสูงมากเลยนะคะมะม่วงนี้นะ มะม่วงโชคอนันต์ในสวนนะคะ ค่ะช่วงแรกนะคะก็จะออกประมาณคือมันจะออกไปเรื่อยๆนะออกไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่มีมะม่วงอะไรแล้วนะคะมะม่วงโชคอนันต์ก็จะ ก็จะใช้มะม่วงโชคอนันต์นะคะถ้ามะม่วง อ่าน้ำดอกไม้หรือมะม่วงอื่นๆหมดนะคะก็ยังจะเหลืออยู่มะม่วงโชคอนันต์อยู่ให้เราอยู่ นะคะมันจะออกทั้งปี ออกหลายรุ่นนะคะอันนี้ก็น่าจะรุ่นสองรุ่นสามแล้วเนาะ รุ่นแรกที่จะขายได้ก็คือ สิงหากันยาเริ่มขายได้ละนะ สิงหากันยานี่เขาหากันมากเลยนะคะเนาะ ปีนี้ของพี่กันตรีไม่ค่อยมีนะคะ สิงหากันยาเนาะแต่ก็จะมี จะมีรุ่นนี้นะคะเนาะรุ่นนี้ก็จะเยอะหน่อย รุ่นนี้ก็จะออกน่าจะประมาณ ปลายเดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆ เมษายนพฤษภาถึงมิถุนายนนะคะ จะเก็บถึงมิถุนาเนาะ มะม่วงโชคอนันต์นะคะ มะม่วงวันนี้มาพามาชมมะม่วงโชคอนันต์ในสวนนะคะ ก็เป็นมะม่วงที่ออกลูกตลอดทั้งปี ก็คือออกหลายรุ่นนะคะ บางคนก็ไม่เข้าใจเอ๊ะ ทำไมออกลูกตลอดทั้งปีก็คือออกหลายรุ่นนั่นเอง เนาะไม่ว่าช่วงไหนเขาจะออกตลอด เป็นมะม่วงที่ ทนทานต่อโรคนะคะนะทนทานต่อโรค ไม่ค่อยมีแมลงรบกวนนะคะ เห็นไหมคะรุ่นนี้พี่กันตรีไม่เคยใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะ ก็ลูกก็สวยนะคะ ลูกก็ใสนะคะ เห็นไหม ลูกใสมากเลยนะคะ มะม่วงโชคอนันต์ในสวนของเรา